เราฝึกเอาให้มันชำนาญ ฝึกให้จิตเรามันเชี่ยวชาญ ชำนิชำนาญ ในการคลี่คลายสาธยายอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในตัวจิตของเรา ถ้าเราไม่คลี่คลายไม่สาธยาย มันก็จักอีหยังเป็นอีหยังเด้ ปานฮากไผ่ เพิ่นว่า ปานฮากไผ่ ปานข้าวสารในถังพุ้นนะ มันจักอะไรมันหลาย หาเงินต้นเงินปลายบ่ได้เห็นไหม แต่ถ้าเรามีพระสติ มีสมาธิ มีปัญญาคลี่คลายสาธยายบ่อยๆ เกิดความชำนิชำนาญ เกิดความเชี่ยวชาญ มันก็สามารถได้เลือกได้พุ้นนะ เมล็ดข้าวสารแบบเมล็ดหัก เหมือนโรงสีนะ เมล็ดงามๆ เต็มๆ อยู่ฝั่งนี้ ข้าวปลายอยู่ฝั่งนี้ หักเคิ่งอยู่ฝั่งนี้ มันแยกได้เลยแหละ คือกัน กรรมจำแนกสัตว์โลกให้เป็นก๊กเป็นเหล่าเด้ เราเชื่อเรื่องกรรมแต่นี้มาแต่ไหนแต่ไร กรรมจำแนกสัตว์โลกเป็นก๊กเป็นเหล่า เป็นก๊กไผก็โลกมัน เหล่าไผเหล่ามันเด้ หลังจากนั้นเฮาก็มีสมาธิ แล้วก็พิจารณาไปเรื่อยๆ เลย ที่อาจารย์สาธยายให้พวกเราฟัง เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา พวกเรานั่นแหละ อย่าหนีจากฐานเดิม นั่นแหละ พากันฝึกฝนอบรมตน เราก็จะมีกรรมแหละเป็นที่พึ่งของเรา กรรมฐาน ชำระจิตชำระใจของตนออกจากรูปธรรมและนามธรรม ชำระจิตชำระใจของตนออกจากภพที่เกิดในกำเนิดที่มี ถอดถอนอัตตานุทิฏฐิ ออกจากรูปธรรม ออกจากนามธรรมของตนเองไปเรื่อยๆ สุดท้ายประเด็นตัวเรานี่แหละเป็นสักขีพยาน ว่าการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นี้ดีจริงๆ ดีขนาดไหนก็ให้เรารู้ด้วยเจ้าของเองเด้ มันจะไปบีบไปคั้นให้ผู้อื่นมารู้นำเห็นนำก็บ่ได้แล้ว มันเพื่อเฮาสิมาฮู้มาเห็นมาเป็นคือทุกมื้อนี่ เราไม่ใช่ว่าเห็นความทุ่มเท เห็นความมุ่งมั่น เห็นความบากบั่น เห็นความใส่ใจของแต่ละคนไหม การสั่งสมบุญและกุศลคุณงามความดี ตนเองทุ่มเทขนาดไหนถึงเห็นผลเป็นที่ประจักษ์ปัจจุบันกาลนี้ มันต้องได้ถามแต่ละคนเลย ตัวเองต้องได้ถามตัวเองว่าตัวเองทุ่มเทขนาดไหน กำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ ถึงเกิดความผลลัพธ์ปัจจุบันกาลนี้ รู้เท่าเจ้าของรู้ ก็มีความรู้สึกกายเบาจิตเบาได้ระดับหนึ่ง แล้วเราทุ่มเทในประการประกอบเหตุขนาดไหน มันเลยมีที่มาของแต่ละเรื่องเลย